สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ทำคลิป พิเศษนะครับ ก็อยากจะให้ มาดูว่า บล็อกแม่พิมพ์นะครับด้านบนและด้านล่างมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จากที่เคย ไปจ้างปั๊มเหรียญนะครับก็เขาก็ ให้ บล็อกแม่พิมพ์กลับมานะครับ ส่วนเหรียญที่ปั๊ม อันนี้ปั๊มตอนปี 2554 นะครับ เหรียญที่ปั๊มก็ได้เก็บไว้ บางส่วนนะครับคือ เก็บไว้ ประมาณ 7-8 เหรียญเนี่ยครับ แล้วก็มีเหรียญที่ปั๊มติด2โค้ดด้วยนะครับแต่ว่า ผมจะเอาลงในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ อยากจะให้ชม บล็อกแม่พิมพ์กันก่อนนะครับว่า มันมีหน้าตายังไงครับอันนี้ขุดมาจาก ลังเลยครับขุดมาจากลังแบบไม่ได้ ล้างหรือว่าไม่อะไรครับเอาเดิมๆมาเลยนะครับก็ ซ้ายมือนะครับจะเป็น แม่พิมพ์ตัวด้านบนนะครับของเหรียญ ส่วน ขวามือนะครับจะเป็นแม่พิมพ์ตัวด้านล่างนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์ ตั้งแต่ปี 54 ครับก็จะมีสนิม จับอยู่เต็ม หน้าแม่พิมพ์หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆก่อนนะครับ จะเป็นเหรียญ ปั๊มที่ใช้ตัวตัด แค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่า ปั๊มแค่ 1,000 เหรียญนะครับชุดนี้นะครับชุดแรกที่ปั๊มไปนะครับ ถ้าเกิดจะปั๊มใหม่ก็ต้อง มีการขัดแต่งทำความสะอาดนะครับ โดยต้องทำให้สนิมนั้นหมดไปแล้วก็ อาจจะมีร่องรอยที่หลงเหลืออยู่อย่างพวก เส้นขีดเส้นขนแมวอะไรก็ต้องมีครับเพราะว่าเราต้องใช้ กระดาษทรายขัด แล้วก็ แต่งเกี่ยวกับ ซอกที่มันเป็นสนิมนะครับ ที่มันเป็นเม็ดผดครับ ถ้าเอาไปปั๊มใหม่ ถึงจะขัดแต่งยังไงครับมันก็ต้องมีเม็ด ขี้กลากประมาณนี้นะครับ เป็น ถ้าปั๊มรอบ2รอบ3รอบ4ก็ ก็จะประมาณนี้ครับจะไม่คมเหมือนรอบแรกนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่คลิปที่2นะครับก็ อยากจะไป ให้เพื่อนๆรับชมเกี่ยวกับตัวตัดนะครับที่ใช้แค่ตัวตัดเดียวเพราะว่า ปั๊มแค่ 1,000 เหรียญครับแต่ถ้าปั๊มเป็นแสน 2 แสน 3 แสน อันนั้นมันต้องใช้หลายตัวตัดนะครับ ตัวตัดเดียวน่าจะฟันตัวตัดคงจะบิ่นหมดนะครับถ้าเกิดตัดเป็นแสน 2 แสนนะครับ ฝากติดตามคลิปที่2คลิปต่อจากนี้ด้วยนะครับ จะเอาเหรียญที่มันมีโค้ด2โค้ดที่ว่า ช่าง เขาต่อเกินมาอีกโค้ดหนึ่งครับอันนั้นผมเก็บไว้ครับ แล้วก็เหรียญจานลายมือของหลวงปู่นะครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ